กำลังมองหารถใช้งานผ่อนสบายๆ เริ่มต้น สามพันห้าร้อย บาทต่องวด มีรถรุ่นไหนจากค่ายไหนกันบ้าง ชมรับฟังในคลิปนี้ได้เลยนะครับ
Buddha sack and a seven eight black on clean. Gangsta lean, I got green, but I serve dubs like it ain't no thing. I hang with.
คือ Nissan March นะครับ หนึ่งจุดสอง อี คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามสูบเรียง
ราคาค่าตัว สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนงวดละ สามพันเก้าร้อย บาท จัดไฟแนนซ์สูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด คันนี้ฟรีดาวน์ครับ
คันนี้นะครับเป็น Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี พื้นฐานเดียวกับ Nissan March นะครับ สามสูบเรียง กินน้ำมันเบนซินนะครับ
สำหรับคันนี้ราคาค่าตัว
สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวรถเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ งวดผ่อนอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยแอร์เย็นนะครับ เปิดแป๊บเดียวเอง คือ Mitsubishi Attrage นะครับ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามสูบเรียง คันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะฮะ ผ่อนเริ่มต้น สี่พันหนึ่งร้อย บาท จัดสูง จัดไฟแนนซ์สูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวแอร์เย็นนะฮะ Suzuki Swift นะครับ ปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี จี แอล เอ็กซ์ นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้และเป็นตัวท็อปด้วยนะครับ
สำหรับคันนี้นะครับ ราคาค่าตัว สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์สูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด ฟรีดาวน์ ผ่อนเริ่มต้น สามพันเก้าร้อย บาท
ถึงจะเล็กแต่ว่าเข้ามาข้างในแล้วไม่เล็กนะครับ น่า ชึ่งเดียวติดนะครับเพื่อนๆคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แต่ว่าเป็นสี่สูบนะครับ สิบหก วาล์วแรงต้นอาจจะไม่ปื๊ดปลาดแต่ว่าแรงปลายนี่รับประกันกินขาดนะฮะ พี่ใหญ่ของเรานะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์ นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ สี่สูบเรียง ราคาค่าตัว หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะครับ งวดผ่อนอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์สูงสุดได้ เจ็ดปี แปดสิบสี่ งวดเช่นกันนะฮะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ ปี สองพันสิบสาม ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ได้เบาะผ้านะ โอ้คันนี้แรงสะใจครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับรถที่มาหามาให้เพื่อนๆได้ชมกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะทดลองขับ หรือว่าอยากจะชมรถตัวจริงนะครับขอเรียนเชิญได้เลยที่ร้าน A Plus Car สาขาเมืองลำพูนร้านอยู่ที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางมาร์คขึ้นหมุดไว้ให้ตรงนี้แล้วสำหรับวันนี้มาร์คขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ